สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายธนกรวังบุญคงชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้เผยแพร่ภาพในโซเชียลมีเดียเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อขอพรและเชิญร่วมพิธีมงคลสมรสกับนางสาวแคทเธอรีนมารีนนท์ทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลมาลีนนท์โดยบุตรคนที่ 2 ของนายประชามาลีนนท์ซึ่งงานมงคลสมรสจะจัดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมเดอะริชคาร์ลตันแบงคอกในเวลา 18 นาฬิกา นายธนกรเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ชมว่าที่เจ้าสาวว่าสวยเป็นคนเก่งทำงานเก่งเห็นทั้งคู่รักกันมานานแล้วและอวยพรขอให้รักกันตลอดไปคอยดูแลซึ่งกันและกัน ทั้งนี้นางสาวแคทเธอรีนยังได้เชิญนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีมงคลสมรสด้วย โดยนายธนกรวังบุญคงชนะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองหัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้เตรียมเข้าพิธีมงคลสมรสกับดร.แคทเธอรีนมารีนนท์พิธีจะจัดขึ้นในเวลา 18 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 โดยดร.แด็กซ์ธนกรและดร.แคทเธอรีนหรือแคตตี้คบหาเป็นเพื่อนกัน 5 ปีคบหาดูใจกันอีก 5 ปีก่อนจะตัดสินใจร่วมใช้ชีวิตคู่ ทั้งนี้แคตตี้แคทเธอรีนมารีนนท์เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลมารีนนท์ประธานกรรมการบมจ.ไทยโซล่าเอเนอร์จี้ นายธนกรวังบุญคงชนะเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2516 ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกศึกษาต่อระดับปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขารัฐประศาสนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงปปร.รุ่นที่ 20 และหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงหรือพตส.รุ่นที่ 2 เคยดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมืองหลายตำแหน่งอาทิสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมาชิกนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา